สวัสดีทุกท่านนะผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาอ่านมังงะวันพีซตอนที่ 1106 ซึ่งตอนนี้ก็มีชื่อตอนว่าจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ ซึ่งเนื้อหาที่เราได้มาในวันนี้นะผมก็ได้มาจากเว็บไซต์ Manga Plus ซึ่งทุกท่านก็สามารถเข้าไปดูพร้อมกับดูช่องของเราไปได้ด้วยนะผมจะได้ดูเนื้อหาได้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นครับผม มาแล้วโมเดลวันพีซสวยได้เวลาเปิดศึกสะสมโมเดลวันพีซ มีให้สะสมเพียบ ลูฟี่เกียร์ 5 โมเดลนิกะ นามิ โรบิน โซโลซันจิ ช็อปเปอร์ อุซป บรู๊ค แฟรงกี้ จินเบ มีครบทั้งกลุ่ม ไปเลือกได้เลย มีลิงก์ใต้คลิป
เอกน้อย เดซู
ต่อจากตอนที่แล้วหลังจากพวกกองทัพเรือได้เริ่มยิงตามคำสั่งบัสเตอร์คอลซึ่งในตอนนี้ก็ได้ทำให้เกาะเอ็กเฮดนั้นกำลังเกิดโกลาหลแต่ในขณะเดียวกันพวกทหารเรือนั้นพวกเขาก็ได้เจอกับอะไรบางอย่างที่กำลังมุ่งหน้ามายังเกาะเอ็กเฮดกำลังตะลุมบอลกันเลยนี่หว่าแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปในฝั่งของลูฟี่ที่เขาได้กินอาหารจนอิ่มแปร่พุงป่องซึ่งในตอนนี้ลูฟี่นั้นถูกพวกทหารเรือนั้นล้อมรอบเอาไว้เหมือนที่เห็นในหนังสือพิมพ์เลยแต่ทว่าขณะเดียวกันนั่นเองพุงที่ใหญ่ยักษ์ของลูฟี่นั้นจู่ๆมันก็หายไปในทันทีจนทำให้พวกทหารเรือนั้นพากันตกใจเหวอหาย่อยของกินรวดเดียวหมดเลยเหรอถ้าเข้าใกล้จะโดนเขมือบไปไหมเนี่ยเจ้านี่มันไม่ใช่มนุษย์จริงๆด้วยสินะแต่ทว่าในขณะเดียวกันนั่นเองจู่ๆแรงระเบิดจากบัสเตอร์คอและกลุ่มไฟมันก็ได้มาล้อมรอบพวกทหารเรือและลูฟี่เอาไว้โอ้มเหวออันตรายแย่แล้วแบบนี้มีหวังโดนไฟคลอกตายแหงไม่ไหวหรอกเกาะนี้อยู่ไม่ได้แล้วทุกคนร่วมแรงกันหน่อยต่อให้เป็นสี่จักรพรรดิก็เหอะนับ1 2 3แล้วเอาหินไคโลล็อกตัวมันพร้อมกันเลยซึ่งในขณะเดียวกันภาพนั้นก็ได้ตัดไปในฝั่งของลูฟี่ซึ่งเขานั้นได้อยู่ในสภาพร่างเกียร์ 5 เรียบร้อยและได้ยิ้มออกมาส่วนพวกทหารเรือที่กำลังกล้าจดจดจ้องจ้องกำลังที่จะใส่กุญแจมือหินไคโลให้กับลูฟี่1 2 3แต่ทว่าในขณะเดียวกันนั่นเองพวกเขาก็ได้ถูกลูฟี่นั้นซัดจนลอยปลิวกระเด็นขึ้นไปบนฟ้าส่วนพวกทหารเรือคนอื่นๆพวกเขานั้นก็กำลังพากันรีบวิ่งขึ้นเรือรีบขึ้นเรือแล้วเกาะเอ็กเฮดจบสิ้นแล้วไล่ยิงจากชายฝั่งเข้าไปให้ทั้งเกาะกลายเป็นทะเลเพลิงไปเลยแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดไปในฝั่งของพวกคุมะที่กำลังร่วงตกลงมาจากฟ้าหลังจากที่ถูกคิสรุนั้นใช้ดาบแสงตัดล้างจรวดสุญญากาศก็เลยทำให้พวกเขานั้นร่วงตกลงมาซึ่งเมื่อเวก้าพังเห็นอย่างนั้นเขานี่ก็มีท่าทีตกใจคุมะวันนี้แอสลาดได้ยินแล้วตอบด้วยส่วนทางด้านแซตเทิลเขานั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมายิงคู่พ่อลูกแสนโง่เขลานั่นให้มันตายตามกันไปซะซึ่งในตอนนี้พวกแปซิฟิต้าหลายๆตัวก็กำลังเตรียมที่จะยิงเลเซอร์นั้นไปที่พวกคูมะส่วนทางด้านซันจิก็ได้ใช้เดินชมจันทร์พุ่งขึ้นไปด้านบนเพื่อที่ไปช่วยพวกวันนี้บอนนี่จังส่วนทางด้านแอสลาดเมื่อได้รับการติดต่อมาจากเวก้าพังเขานั้นก็เลยพูดขึ้น สเตลล่าเข้าใจแล้ว แล้วแอสลาดก็ได้บอกอะไรบางอย่างให้บอนนี่นั้นได้รับรู้ ซึ่งเรื่องนี้มันทำให้บอนนี่นั้นรู้สึกตกใจ ในขณะเดียวกันพวกแปซิฟิต้านั้นก็กำลังเล็งเลเซอร์มาที่พวกบอนนี่อยู่เหมือนกัน แล้วในขณะเดียวกันนั่นเองบอนนี่นั้นก็ได้ร้องตะโกนออกมา พ่อคะอย่ายิงนะ ช่วยให้พวกเราหนีไปจากเกาะนี้ทีเถอะพอสิ้นเสียงของบอนนี่แปซิฟิต้านั้นก็มีท่าทีแปลกๆส่วนพวกทหารเรือเมื่อเห็นอย่างนั้นพวกเขานั้นก็เลยพูดแทรกขึ้นมา ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า ไม่นะ มีแต่เสียงระเบิดงี้ใครจะไปได้ยินเล่า แล้วทันใดนั้นเอง พวกแปซิฟิต้าก็ได้เปลี่ยนเป้าหมาย หันแสงเลเซอร์นั้นมาที่พวกทหารเรือ จนทำให้พวกทหารเรือนั้นตกใจตาสวดตาดูดออกมาเฮ้อทำไมถึงหันมาทางนี้ล่ะ แล้วทันใดนั้นเอง พวกแปซิฟิต้าก็ได้ยิงลำแสงเลเซอร์นั้นไปที่เรือรบของพวกกองทัพเรือเว้อแปซิฟิต้าอาละวาดใหญ่แล้ว ซึ่งในตอนนี้นะครับพวกแปซิฟิต้าจำนวนมากก็เริ่มที่จะยิงโจมตีไปที่เรือรบของพวกกองทัพเรือ จนทำให้สถานการณ์นั้นเริ่มเปลี่ยนไป ในขณะที่กำลังโกลาหลเวกาพังเขานั้นก็พูดอยู่ภายในใจ สิ่งเดียวที่ทำให้ฉันหวาดกลัวเป็นที่สุด คือการที่เจ้าวันนี้ถูกพ่อสุดที่รักฆ่าตาย และการที่นายคุมะต้องทำลายลูกสาวสุดที่รักของตัวเอง นี่คือโศกนาฏกรรมหนึ่งเดียวที่จะปล่อยให้เกิดขึ้นไม่ได้เด็ดขาด ดังนั้นฉันก็เลยตั้งโปรแกรมไว้ในร่างโคลนทุกตัวที่มีหน้าตาเหมือนกับคุมะ ต่อให้ผู้มีอำนาจสูงสุดของโลกเป็นคนออกคำสั่งต่อให้โลกทั้งใบ กลายเป็นศัตรูของเจ้าบอนนี่ไม่ว่าเมื่อไหร่คุมะก็จะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ นี่คือความปรารถนาตามอำเภอใจของฉันเอง ดังนั้นฉันเองก็รู้ดีอยู่แล้วล่ะ ว่าถ้าทำแบบนี้สุดท้ายชีวิตของฉันจะต้องลงเอยยังไง แล้วในขณะเดียวกันนั่นเองเมื่อแซตเทิลรู้ว่านี่คือฝีมือของเวก้าพัง ก็เลยทำให้แซตเทิลนั้นโมโหเป็นอย่างมาก เขาได้ใช้ขาแมงมุมแหลมๆของเขานั้นเสียบลงไปที่ข้างหลังของเวก้าพังจนทะลุไปด้านหน้าเมื่อบอนนี่เห็นอย่างนั้นเธอนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก เวก้าพัง ส่วนด้านแฟรงกี้เขานั้นก็ตกใจเช่นกัน เสร็จกันเวก้าพัง แล้วจากนั้นแซตเทิลก็ได้ออกคำสั่งคิสารุกำจัดพวกมันซะคิสารุเดี๋ยวนี้เลย ซึ่งทันทีที่ได้รับคำสั่งคิสรุนั้นก็ได้เคลื่อนไหวด้วยความเร็วแสงพุ่งไปปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าพวกคูมะแล้วยิงลำแสงจำนวนมากพุ่งตรงไปที่พวกคูมะจนลำแสงนั้นทะลุตัวพวกเขาและกระอักเลือดออกมา ส่วนด้านซันจิก็พยายามที่จะสกัดลำแสงนั้นเอาไว้ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะสกัดทั้งหมดได้ซันจิก็เลยถูกลำแสงนั้นจนกระอักเลือดออกมาอีกคน แล้วจากนั้นคิสรุก็ได้เอาดาบแสงออกมา พุ่งตรงไปที่บอนนี่ซึ่งคูมะก็พยายามที่จะใช้แขนนั้นมาป้องกันบอนนี่เอาไว้แค่ดาบเดียวก็จบแล้วไม่ต้องห่วงนะ ฉันไม่ทำให้เจ็บหรอกบอนนี่ เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้บอนนี่นี่ก็มีท่าทีตกใจคิซารุแต่ทว่าขณะเดียวกันนั่นเอง จู่ๆเสียงหัวเราะของลูฟี่นั้นก็ได้ดังขึ้นก้างฮ่าฮ่าฮ่าแล้วทันทีนั้นเองคิซารุก็ได้ถูกหมัดขนาดใหญ่ของลูฟี่ชกจนลอยปลิวกระเด็นตกลงไปข้างล่างอ้าฮ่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 าส่วนที่ด้านบอนนี่เมื่อได้ยินเสียงหัวเราะของลูฟี่เธอนั้นก็มีท่าทีตกใจหมวกฟางอยู่ไหนนะซึ่งในตอนนี้นะครับลูฟี่ได้เด้งนั่งหัวเราะอยู่ที่พื้นอ้า <laughs> พลังท้องอิ่ม full power ชักสนุกขึ้นมาแล้วซิแล้วทันใดนั้นเองลูฟี่ก็ได้เปลี่ยนพื้นบริเวณนั้นให้กลายเป็นยางทั้งหมดในขณะเดียวกันพวกคูมะที่ร่วงตกลงมาก็ได้ถูกพื้นที่ลูฟี่เปลี่ยนเป็นยางนั้นรับเอาไว้ก็เลยทำให้พวกเขานั้นไม่ได้รับบาดเจ็บและเด้งดึงอยู่บริเวณนั้นจากว้าแต่ซันจินั้นก็ได้พูดขึ้นปลอดภัยดีหรือเปล่าในขณะเดียวกันพวกทหารเรือนั้นก็ได้พูดขึ้นเกาะมันดูสั่นๆหรือเปล่านะไม่ใช่เวลามาสนใจเรื่องนั้นนะเว้ยหาทางหยุดแปซิฟิต้าก่อนแล้วส่วนในด้านแซตเทิร์นเมื่อเห็นว่าลูฟี่นั้นกลับมาอีกครั้งเขานั้นก็นิ่งๆไปส่วนในด้านคิสรุหลังจากที่ถูกลูฟี่ซัดลอยปลิวกระเด็นไปเขานั้นก็ได้ลุกขึ้นมานั่งพร้อมกับกุมมือไปที่หัวแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดมาที่เวก้าพังหลังจากที่ถูกแซตเทิร์นนั้นโจมตีเข้าไปซึ่งบอนนี่นี่ก็พยายามที่จะเข้ามาดูอาการเวก้าพังรีบหนีเถอะเดี๋ยวก็โดนฆ่าหรอกแล้วในขณะเดียวกันในตอนนี้นะครับเสียงหัวใจเต้นของลูฟี่เกียร์ 5มันได้ดังกึกก้องไปทั่วทั้งเกาะแล้วในขณะเดียวกันภาพนั้นก็ได้ตัดไปที่หุ่นยนต์โบราณจู่ๆดวงตาของมันก็เหมือนจะมีดวงไฟที่เหมือนว่ามีพลังงานปรากฏออกมาส่วนท่านบอนนี่เมื่อได้ยินเสียงจังหวะหัวใจเต้นนี้เธอนั้นก็มีท่าทีสงสัยจังหวะเพลงนี่มันซึ่งบอนนี่ก็นึกถึงคำพูดของคุมะนิกะใช่แล้วเขาน่ะเป็นฮีโร่ในใจพ่อเลยเขามาพร้อมกับเสียงหัวเราะและจังหวะเพลงแบบนั้นตึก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 ซึ่งเมื่อได้ยินอย่างนั้นบอนนี่นั้นได้จ้องมองไปที่ลูฟี่ที่มีท่าทีคล้ายๆกับนิกะตามเรื่องเล่าที่คุมะนั้นเล่าถึงนิกะให้ฟังซึ่งลูฟี่ได้หัวเราะพร้อมกับเสียงหัวใจที่ดังลั่นเป็นจังหวะออกมาส่วนท่านเวกาพังเขานั้นก็พยายามที่จะพูดกับบอนนี่บอนนี่เจ้ายังไม่รู้ตัวจริงๆด้วยสินะฉันเองก็ไม่มั่นใจหรอกจนได้เห็นด้วยตาตัวเองหมวกฟางลูฟี่ที่คุมะเฝ้าคอยดูคนนั้นนั่นแหละคือเทพพระอาทิตย์นิกะตัวจริงซึ่งเมื่อได้ยินอย่างนั้นพร้อมกับได้เห็นท่าทีของลูฟี่อยู่ตรงหน้าน้ำตาของบอนนี่นั้นมันก็ได้ค่อยๆไหลออกมาเอ๊ะซึ่งเวกาพังนั้นก็พยายามที่จะพูดต่อคุมะพูดถูกทุกอย่างแต่สั่งบัสเตอร์คอลสักกี่หนก็เปล่าประโยชน์เพราะผู้คนที่เฝ้ารอการมาของเขาตลอดเวลาหลายร้อยปีนั้นมีอยู่ทุกหนแห่งทั่วทั้งโลกแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะเอ็กเฮดซึ่งในตอนนี้มันได้มีเรือขนาดมหึมากำลังมุ่งหน้ามายังเกาะเอ็กเฮดซึ่งเมื่อพวกทหารเรือเห็นอย่างนั้นพวกเขาก็รายงานขึ้นไปในทันทีรายงานจากฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือพบเรือขนาดใหญ่เหลือเชื่อกำลังแล่นใกล้เข้ามาครับซึ่งเมื่อเห็นเรือลำนี้พวกทหารเรือนั้นต่างพากันตกใจกลัวใช่พวกมันไม่ผิดแน่แต่ว่ากลุ่มมันน่าจะล่มสลายไปตั้ง100 ปีแล้วไม่ใช่หรอส่วนพวกที่อยู่บนเรือลำนั้นพวกเขานี่ก็ได้คุยกันจะหยุดก่อนไหม ไม่ต้องบุกทะลวงเข้าไปเลยจึงเมื่อพวกทหารเรือเห็นเรือลำนั้นพุ่งตรงเข้ามาพวกเขาก็เลยพูดขึ้นทำไมเจ้าพวกนั้นถึงได้ยิงเลยมันมาทางนี้แล้วบ้าเอ้ยทำไมเผ่าคนยักษ์ถึงมาอยู่ที่นี่ได้ซึ่งปรากฏว่าคนที่มากับเรือลำใหญ่ยักษ์คนนั้นก็คือดอลลี่กับโบรกี้ซึ่งโบรกี้นั้นก็ได้พูดขึ้นดูพวกมันสิเอาแต่ถามว่าทำไมทำไมอยู่ได้แน่ดอลลี่ส่วนท่านดอลลี่นั้นก็ได้พูดขึ้นทั้งที่โลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญสักหน่อยว่าไหมโบรกี้กาบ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 าเรามารับแล้วนะหมวกฟางซึ่งดอลลี่กับโบกี้ได้พุ่งไปโจมตีเสากระโดงเรือของพวกทหารเรือจนทำให้พวกนั้นพากันแตกตื่นสถานการณ์ฉุกเฉินกลุ่มโจรสลัดนักรบคนยักษ์ปรากฏตัวครับแล้วจากนั้นดอลลี่ก็ได้หัวเราะออกมาเก๊กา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 เทพพระอาทิตย์เอ๋ยครับผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ 1106 นะผมซึ่งตอนนี้นะครับนักรบคนยักษ์ดอลลี่กับโบกี้ก็ได้พากันเดินทางมายังเกาะเอ็กเฮดเพื่อที่จะมารับตัวลูฟี่แล้วในตอนนี้นะครับในฝั่งของแปซิฟิต้าก็ได้อยู่ภายใต้คำสั่งของบอนนี่เพราะว่าเวก้าพังนั้นได้แอบเปลี่ยนคำสั่งทำให้บอนนี่นั้นอยู่เหนือกว่าคำสั่งของ5ผู้เฒ่าสถานการณ์ของเกาะเอ็กเฮดนั้นก็เลยเริ่มเปลี่ยนไปทำให้พวกทหารเรือนั้นเสียเปรียบส่วนท่านลูฟี่หลังจากที่ได้กินอาหารก็มีพลังและ top form กลับคืนมาอีกครั้งก็มารอดูกันนะครับว่าสถานการณ์หลังจากนี้มันจะเป็นยังไงน่าจะมันแน่นอนแต่ว่าในอาทิตย์หน้านะครับผมวันพีซงดนะครับผมจะมาอีกทีก็คือวันที่18กุมภาพันธ์ก็รอติดตามกันต่อไปนะผมสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ